สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดูดวงสั้นๆ กระชับกระชับแบบทั่วๆไปของชาวราศีธนูนะคะ เรามาเริ่มที่ราศีธนูก่อนเลยค่ะ เราดูแบบตะวันตกนะคะ ช่องนี้ ราศีธนูคือผู้ที่เกิด ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หรือคุณจะดูแบบไหน ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นราศีธนูก็สามารถดูได้นะคะ ทุกอย่างเป็นไกด์ไลน์นะคะ ทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงดวงของคุณโดยตรงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ OpenCat ก็เป็นตัวแทนหยิบไพ่ของชาวราศีธนูนะคะ ได้ Queen of Cups The Empress เจ็ดถ้วย ห้าถ้วยนะคะ แล้วก็สองเหรียญ สี่ถ้วย Judgment แล้วก็เก้าไม้ค่ะ ไพ่เจ้าชะตาของคุณได้ Queen of Cups นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีธนูอาจจะมีความรู้สึกอ่อนไหว ซึ่งปกติจะไม่ใช่นิสัยของคุณนะคะ คือคุณอ่อนไหวแล้วก็เซนซิทีฟ บางครั้งหมายถึงคุณอาจจะ move on หรือว่าตัดใจกับบางสิ่งบางเรื่อง อาจจะเจ้าน้ำตานิดๆนะคะ คืออารมณ์คุณนอยนะคะ หรืออาจจะกังวลใจบางเรื่อง ไม่ค่อยมั่นคง ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนปกติที่คุณเคยผ่านมานะคะ ซึ่งมันไม่ใช่นิสัยของคุณนะ โอเค เดี๋ยวเราดูเรื่องการงานการเงินของคุณก่อนนะคะ The Empress คุณได้ The Empress แล้วก็เจ็ดถ้วยเนี่ย มันหมายความว่าคุณมีโปรเจกต์ดีๆ โปรเจกต์ของคุณต่างๆ มันอาจจะมี choice เยอะนะคะ อาจจะลงทุนเล่นหุ้นนะ แล้วก็มีงานที่คุณคิด อาจมีความคิดอยากเปลี่ยนงานหรืออยากทำอะไรพร้อมๆกันหลายๆงานในเวลาเดียวกัน เพราะคุณเป็นราศีธนูคุณก็จะมีนิสัย create แล้วก็จับแพะชนแกะ เพื่อหาความลงตัว เพื่อเอางานนี้ให้อยู่ เพื่อความคล่องตัวในการจัดการบริหารงานของคุณ บางทีมันอาจจะหมายถึงคุณมีที่ดินหรือว่าอยากกลับไปหาธรรมชาติ คุณอยากทำงานพิเศษที่เป็นของตัวคุณเอง โดยที่คุณอยากจะทำงานในฝันของคุณ เป็นงานที่สอง เช่น มีที่ดินที่มีอยู่แล้ว หรือไปหาซื้อที่ดิน หรือเป็นมรดกเก่าแก่ หรือเป็นมรดกจากทางบ้าน หรือว่าถิ่นกำเนิดจากบ้านของคุณที่อยู่กับธรรมชาติ เพราะ The Empress นะคะ กับเจ็ดถ้วยเนี่ย มันประมาณเหมือนคุณต้องการงานพิเศษที่เป็นงานที่อยู่ในฝันของคุณ เช่น อยากจะทำคาเฟ่ อยากจะทำ อยากจะทำการเกษตรบวกกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถือว่าช่วงต้นปีนี้คุณมีความโชคดีหลายๆเรื่องในเกี่ยวกับการงานนะคะ ส่วนการเงินก็สองเหรียญก็อาจจะหมายถึงคุณ ทำงาน ทำงานมีการ ปรับเปลี่ยนโครงสร้างหนี้ อาจจะมีการหยิบยืมเงินเพื่อมาลงทุนการ การเงินของคุณก็คล่องตัวดีนะคะ ถึงแม้บางครั้งมันปีนี้จะรู้สึกว่ามันตึงๆไปนิดนึง คุณอาจจะเหนื่อยกับการระบบการจัดการเรื่องเงินหมุนเวียนเช่น หามาใช้ไปหามาใช้ไปมันอาจจะมีการตึงมือสักนิดนึงนะคะ เอาเป็นว่าคร่าวๆนะคะ จะไม่ลงลึกนะคะ แต่ว่างานกับเงินของคุณสามารถที่จะ มีการหมุนเวียนการเงินที่ดี การงานก็มีหลายโปรเจกต์ให้คุณทำ บางครั้งคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ในเรื่อง การงานบางเรื่องคุณอาจ move on จากอีกที่ไปอีกที่อาจมีเกณฑ์เปลี่ยนงานนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณ หาตรรกะได้แล้วว่าสิ่งที่คุณมีงานตรงนี้ คุณอาจจะเบื่องานนี้นะคะ เพราะมันได้ห้าถ้วยนะ งานเงินของคุณมันก็อาจจะมีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยน move on ไปที่ใหม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความก้าวหน้าหรือให้มันเข้ากับยุคสมัยที่ทุกอย่างเรางานเราจะต้อง ตามให้ทันนะคะ เพื่อไม่ให้ตกเทรนด์นะคะ สรุปนะคะ ราศีธนูนะคะ การงานการเงินของคุณมีการเปลี่ยนแปลง ที่ไม่คงที่ อาจจะอยู่ในระดับที่ว่า ก็ถือว่าพอไปได้ อาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ดูไว้เป็นไกด์ไลน์ก็พอนะคะ ไม่ใช่ดวงเจาะจงนะคะ แต่ว่าปีนี้เกี่ยวกับการงานการเงินของคุณ มันมีการเปลี่ยนแปลงไม่คงที่ทำให้คุณอาจจะกังวลใจหลายๆเรื่อง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันอาจไปสู่สิ่งที่ดีในวันข้างหน้า แต่ปีนี้เป็นช่วงที่คุณปรับเปลี่ยนงาน แล้วก็เงินอาจจะมีการหมุนเวียนที่ ตึงมือนิดนึง แต่ว่าไปได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันนะคะ ก็จะแยกเป็นโสดกับแต่งงานนะคะ เดี๋ยวแยกนะคะ ถ้าราศีธนูที่เป็นโสดนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีการมั่นหมายแต่งงาน หรือคนที่แต่งงานแล้วราศีธนูปีนี้อาจมี โครงการหรือมีลูกมีบุตรมีธิดานะคะ ขอแสดงความยินดีสำหรับ ราศีธนูที่เป็นโสดก็จะมีคู่นะคะ แล้วก็ที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็อาจจะ มีลูก มีบุตรนะคะ อาจจะมีการตั้งครรภ์ตามนี้เลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ส่วนราศีธนูที่แต่งงานกันมานานแล้วนะคะ อย่าลืมว่ามันเป็นดวงรวมนะคะ ก็จะแยกว่าโสดหรือไม่โสดหรืออะไรนะคะ ก็ มองไว้เป็น มุมมองหลายๆแบบก็แล้วกันนะคะ อันนี้มาแนวดราม่าแล้วค่ะ เพราะว่าราศีธนูที่แต่งงานกันมานานแล้ว สิบยี่สิบ ปีเป็นต้น มีเกณฑ์ที่จะ move on อย่าล้างกันนะคะ ไม่งงนะคะ คนโสดก็จะได้แต่งงานหรือได้พบรักได้มั่นหมาย ส่วน ราศีธนูที่คบหากันอยู่ดูใจกันอยู่สักพักหนึ่ง ก็อาจจะ ได้แต่งงาน และก็ที่ราศีธนูที่ได้อยู่ด้วยกัน ก็ที่ยังไม่มีบุตรนะคะ ก็จะมีบุตรนะคะ ส่วนราศีธนูที่แต่งงานกันมานานแล้ว อาจมีการ เอ่อ กินแหนงแคงใจอยู่กันไปแล้วเบื่อนะ เพราะคุณได้ห้าถ้วย เก้าไม้ นะ แล้วคุณก็ยังได้สี่ถ้วยอีก อยู่ด้วยกันแล้วไม่ ไม่โอเค ทัศนคติไม่ตรงกัน คุณได้ Judgment ด้วยนะคะ อีกใบหนึ่งหมายความว่ามีความเปลี่ยนแปลง เอาเป็นว่าราศีธนูปีนี้มีหลายแบบเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงรวมแล้วก็แต่ละคนก็ไม่ได้เกิดวันที่เดียวกัน เวลาเกิดเดียวกัน คือทุกอย่างมัน เกิดคนละที่คนละมุมโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้บอกว่าดวงราศีธนูเนี่ยมันจะเหมือนกันทุกคนก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เอาเป็นว่าคุณอยู่มุมไหนดีกว่า คุณคุณลักษณะอยู่ในเกณฑ์ไหนก็ดูเป็นแค่ไกด์ไลน์ก็แล้วกันนะคะ หรือคุณจะดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ เอ่อ ราศีธนูที่มีครอบครัวแล้วและอยู่กันมานานมากแล้ว ถ้ามีปัญหาชีวิต ต้องการการตัดสินใจ ทุกอย่างมันอาจถึงเวลาที่ปีนี้คุณอาจมีการเลิกลา แล้วก็ move on ไปสู่สิ่งที่คุณได้เลือกไว้นะ เก้าไม้มันคือที่สุดแล้วล่ะ คุณไม่ทนละ ห้าถ้วยคุณก็ไม่สบอารมณ์ทุกอย่างมันทำให้คุณจม อยู่ในความทุกข์มานานนะคะ คุณอาจต้องการเปลี่ยนแปลงตัว เอ่อ เปลี่ยนแปลงคู่ชีวิต หรืออยากจะไปใช้ชีวิตอิสรภาพนะคะ เพราะไพ่เก้าไม้กับไพ่ Judgment มันแปลว่าปลดปล่อยอิสรภาพตามความปรารถนาหรือหมดเวรหมดกรรมที่ผูกพันภาระหรือภารกิจที่เราต้องทำร่วมกันเนี่ย มันถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายอะค่ะ ตามทางเลือกในชีวิตของคุณ เอาเป็นว่าราศีธนูปีนี้มีหลายอย่างเปลี่ยนแปลงสูงมาก แทบจะทั้งเรื่องการงานการเงินความรัก มันไม่เสถียรไม่คงที่นะคะ ไปลองปรับใช้กับชีวิตของคุณ เพราะว่าในเซตเนี้ยไพ่ของคุณได้ Judgment มันหมายถึงการสิ้นสุดนะคะ เป็นข้อคิดให้คุณนะคะ บางอย่างมันหมายถึงว่าทุกอย่างมันมีการสิ้นสุดแล้ว และการสิ้นสุดต่างๆ คุณ มันมีเหตุผลรองรับนะ มากกว่าจุดจบที่แบบว่าทุกอย่างอยู่ๆทำไมมันจะต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันมีเหตุมีผลในเรื่องสถานการณ์ต่างๆของเจ้าชะตานะคะ หน้าที่ทุกอย่างเนี่ย คุณมี ความรู้สึกและก็จิตสำนึกภายในของคุณ เพราะการที่เราสิ้นสุดหมดเหมือนภารกิจเราเสร็จแล้วอะค่ะ มันก็จะเกิดการเริ่มต้นใหม่ คุณก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ มีโอกาสใหม่ๆ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาปรับเปลี่ยน สิ่งที่คุณใช้ชีวิตเพื่อให้มันเป็นที่ที่พึงพอใจอะค่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันอาจจะแปลว่าอิสรภาพหรือว่าการพ้นทุกข์ก็ได้นะคะ หรือว่าได้พบกับสิ่งใหม่ โลกมนุษย์และสังคมมนุษย์มีการเปลี่ยนแปลงเสมอ เพราะฉะนั้น ปีนี้ ชาวราศีธนูก็จะ advance จักรวาลก็ส่งมาบอกว่าคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงหลายอย่างไปตาม วงจรวัฏจักรของโลกมนุษย์ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กฎเกณฑ์ของโลกมนุษย์มันก็เป็นประมาณนี้ค่ะ นี่คือข้อคิดของจักรวาลนะคะ OPELCAT Tarot ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะ ขอให้มีความสุขสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อ แอดไลน์ตามชื่อช่องเลยนะคะ เพื่อติดต่อสอบถามว่าดูดวง เป็นยังไงบ้าง สอบถามรายละเอียดได้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ